นี่คุณน่ะ คุณกำลังเดินไปตรงนั้นใช่ไหม โปรดระวังหลังไว้ให้ดีๆ เพราะไม่งั้นเย็นชาแน่ เพราะว่าเราจะโยนหิมะใส่หลังแบบเถื่อนๆ หน้าหนาวในสกายปีนี้ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม หน้าหนาวปีนี้ในเกมสกาย ระวังคนที่จะโยน ระวังคนแปลกหน้าที่จะโยนหิมะแบบเถื่อนๆ ใส่หลังคุณ เพราะไม่งั้นเย็นชาแน่ และก็อาจจะเป็นไข้หวัดก็ได้ ใครจะไปรู้ อย่างนั้นหน้าหนาวนี้ทุกคนโปรดระวังหลังไว้ให้ดีๆ หมายถึงหลังจริงๆ นะทุกคน ไม่งั้นแสบแน่ มูฮ่า แกไม่รอดแน่ จะโดนแบบนี้นะคน ใครที่ไม่ระวังตัว จะโดนหิมะปาใส่แบบนี้เลย บาย